ผมคิดว่าการเลือกตั้งเนี่ย จะนำไปสู่ผู้ที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน แต่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับ ผมเปรียบกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เหมือนกับเป็นคนกลาง ในการเชื่อมโยง ประชาชน กับรัฐบาล นะครับ ในการที่จะสะท้อน ปัญหาต่างๆ ที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนไปยังรัฐบาล รัฐบาลก็ส่งต่อนโยบาย นะครับงบประมาณต่างๆ ลงมายังท้องถิ่น ส่งต่อไปถึงพี่น้องประชาชน ฉะนั้นบทบาทของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการที่จะทำงานร่วมกัน แล้วก็มีส่วนสำคัญในการกู้วิกฤต ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและจะเป็นปัจจัย ที่จะทำให้เราสามารถฝ่าวิกฤตไปได้ ด้วยความเข้มแข็งของกำนันผู้ใหญ่บ้าน เหมือนคำที่ว่าคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนะครับ อันนี้ผมต้องขอ ให้กำลังใจและก็ชมเชยนะครับว่าในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมานั้น ท่านผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่าน ได้สร้างประโยชน์ช่วยเหลือ นะครับในการดูแลแก้ไขปัญหาโควิด นะครับร่วมกันอย่างเต็มกำลังความสามารถ ร่วมกับศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ร่วมกันแจกหน้ากาก ร่วมกันหาวัคซีน ร่วมกันแจกอาหาร จนกระทั่งเราสามารถฝ่าวิกฤตมาได้ แต่ภาระหน้าที่ของเราคงไม่จบแค่นี้นะครับ อย่างที่ผมบอกเรามีวิกฤตอีกหลายเรื่องที่พี่น้องประชาชน รอการแก้ไข ฉะนั้นก็ขอให้คณะกำนันผู้ใหญ่บ้าน ได้เป็นหลักให้กับประเทศ เป็นหลักให้กับคนโคราช เป็นหลักให้กับคนอำเภอเมือง ในการที่จะฝ่าฟันวิกฤต แล้วก็เอาเศรษฐกิจ ยุคทอง ของจังหวัดนครราชสีมา กลับคืนมานะครับ ผมคิดว่าโคราชเรามีโอกาส ดีๆเยอะ ท่ามกลางวิกฤตเนี่ยผมเห็นโอกาสของคนโคราช ผมเห็นโอกาสของประเทศไทยจริงๆนะครับ อย่างถ้าท่านติดตามข่าว ท่านจะเห็นว่าตอนนี้ ทั่วโลกขาดแคลนอาหาร นะครับ ท่านติดตามข่าวให้ดีเนี่ยทั่วโลกขาดแคลนอาหาร ขาดแคลนสินค้าเกษตร แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองสินค้าเกษตรของโลก เป็นเมืองอาหารป้อนโลก แล้วก็ยังเป็นเมืองท่องเที่ยว ฉะนั้นผมคิดว่าเศรษฐกิจที่สำคัญ ที่จะมากอบกู้วิกฤตของประเทศเนี่ยก็คือความเข้มแข็งที่เราเป็นเมืองเกษตร เป็นเมืองอาหาร ผมนึกถึงท่านพลเอกชาติชาย นะครับ ท่านพูดถึงเรื่องการทำอุตสาหกรรม ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าเราต้องผลักดัน เรื่องอุตสาหกรรม แล้วก็เอาวัตถุดิบทางด้านการเกษตร ที่มีอยู่มากมายของจังหวัดนครราชสีมา ไม่ว่าจะเป็นข้าว อ้อยยางมัน นะครับข้าวโพด เอามาทำเป็นสินค้าเกษตร เพื่อสร้างงาน แล้วก็เพิ่มมูลค่าเพิ่ม นะครับแล้วก็สร้าง SME ของเราให้เข้มแข็ง แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวนะครับจังหวัดของเราอุดมสมบูรณ์มีชื่อเสียงเรื่องการท่องเที่ยว มีชื่อเสียงเรื่องวัฒนธรรม นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรามีความอุดมสมบูรณ์เรามีมรดกโลก คือเขาใหญ่ มีแหล่งสงวนชีวมณฑลที่สแกราชที่ยูเนสโกเขาให้การรับรอง แล้วตอนนี้เรากำลังรอลุ้นข่าวดีนะครับ เดือนกันยายน ยูเนสโกเขากำลังให้คะแนนเรา ว่าจะให้โคราชเนี่ยเป็นอุทยานธรณีโลกหรือไม่ ถ้าเราได้รับเลือกให้เป็นอุทยานธรณีโลกที่เราเสนอตัวเข้าไป ในพื้นที่5อำเภอ คืออำเภอเมือง อำเภอขามทะเลสอ อำเภอสูงเนินอำเภอสีคิ้ว และอำเภอเฉลิมพระเกียรติซึ่งทั้ง5อำเภอเนี่ยเราขุดไปใต้ดินนะครับทุกท่านคงทราบเจอไม้กลายเป็นหินเจอซากไดโนเสาร์ช้างโบราณเต่าโบราณถือว่าเป็นแผ่นดินที่มีซากดึกดำบรรพ์มากที่สุดเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งของโลกยูเนสโกเขากำลังประกาศถ้าเกิดเราได้รับเลือก ให้เป็นอุทยานธรณีโลกเนี่ยโคราชจะเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกเลยนะมีทั้งอุทยานธรณีโลกมีทั้งมรดกโลกที่เขาใหญ่แล้วก็ยังมีแหล่งสงวนชีวมณฑล ยูเนสโกเขาบอกเราจะเป็นจังหวัดเพียง3จังหวัดในโลกที่มี3มงกุฎอยู่ในคนคนเดียวกันนะครับก็คือมรดกโลก1มงกุฎละ แหล่งชีวมณฑลที่สแกราชอีก1มงกุฎ นะครับแล้วก็ อุทยานธรณีโลกในพื้นที่5อำเภอ ฉะนั้นเนี่ยผมคิดนะครับ ว่าต่อไปโคราชเนี่ยเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือเรื่องอุตสาหกรรมกับเรื่องการท่องเที่ยวฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราร่วมกันผลักดันนะครับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอย่างเช่นมอเตอร์เวย์นะครับท่านจะเห็นท่านวัชรพลท่านเทวัญ ได้พูดในการอภิปรายว่าจะต้องเร่งรัด ผลักดันงบประมาณแก้ไขปัญหาเพื่อให้เปิดโดยเร็ว ผมคิดว่าถ้ามอเตอร์เวย์จากกรุงเทพมาโคราชเนี่ย เปิดให้ใช้เร็วที่สุดเมื่อไหร่เนี่ย จะเป็นประตูในการนำยุคทองกลับมาสู่โคราชท่านจำได้ไหมครับตอนพลเอกชาติชายแค่ สร้างมิตรภาพจาก2เลนเป็น4เลนเท่านั้นน่ะ นักท่องเที่ยวการลงทุนมาอย่างมหาศาลโคราชเป็นประตูสู่อีสานทันทีแต่นี่ถ้าเราเกิดเปิดมอเตอร์เวย์ได้โดยเร็วหลังเลือกตั้งเนี้ย แล้วก็จัดการเรื่อง รถไฟความเร็วสูง ให้เปิดให้ได้พร้อมกัน ใครอยากนั่งรถไฟมาโคราช1ชั่วโมง10นาที ใครอยากขับรถมาโคราช1ชั่วโมง45นาที ท่านลองคิดสิครับว่าพาหนะถนนรถไฟ ที่จะนำนักท่องเที่ยวนักลงทุนมาโคราชเนี่ยมหาศาลแค่ไหน บวกกับความอุดมสมบูรณ์ของ วัตถุดิบทางธรรมชาติด้านการเกษตร บวกกับความเป็นแผ่นดินที่ใหญ่โครงสร้างพื้นฐานที่มีฉะนั้นนี่คือยุคทองทางเศรษฐกิจที่จะกลับมาหลังเลือกตั้งที่คิดว่าพี่น้องประชาชนชาวโคราชพวกเราทุกคนคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนก็อยากจะเห็นสิ่งนั้นที่เราจะยุคทองทางเศรษฐกิจกลับมานะครับก็ขอให้พวกเรา มีความรัก มีความสามัคคีอย่างวันนี้นะฮะผมคิดว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลย ผมเดินเข้ามานี่ผมประทับใจ โดยเฉพาะเดินเข้ามาก็ได้ยินเพลงบ้านเรา นะผมชอบเนื้อเพลงบ้านเราเนี่ย บ้านเราแสนสุขใจถึงจะอยู่แห่งไหน ไม่สุขใจเท่าบ้านเรา นะครับเพลงนี้ฟังแล้ว ได้ความรัก ความผูกพันจริงๆเนี่ย นะครับถึงบอกว่า พรรคชาติพัฒนาเนี่ย ยึดโคราชไว้เป็นเรือนตายนะฮะเพราะท่านพลเอกชาติชายท่านผูกพันกับพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับครับผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับให้กำลังใจคณะกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกท่าน นะครับผู้นำท้องถิ่นทุกท่านทั้ง777ท่านนะครับจาก24ตำบลขอให้ทุกท่าน ได้เป็นกำลังสำคัญ ให้กับประเทศ ให้กับจังหวัดให้กับอำเภอเมืองนะครับแล้วก็พวกเรานะครับ ท่านสสเทวันท่านสสวัชรพล นะครับท่านประเสริฐบุญชัยสุขคุณหมอนรัตน์แล้วก็คณะสจที่มาร่วมงานทุกท่านเนี่ย คิดว่าสมบัติด้วยนะพวกเราพร้อมที่จะร่วมมือกัน เป็นทีมเวิร์ก ทำงานร่วมกันให้เกิดความสำเร็จต่อการสร้างจังหวัดนครราชสีมาเอายุคทอง ของคนโคราช กลับมาครับ นะครับ ผมขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องประชาชน แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันที่ 13 เนี้ยอย่าลืมเชียร์สวัสดิ์แคทนะเมื่อกี้เห็นเสื้อสวัสดิ์แคทเยอะมากนะฮะทีมฟุตบอลสวัสดิ์แคทวันที่ 13 เนี่ยแข่งที่บ้านเรา รู้สึกจะเจอกับบุรีรัมย์ใช่ไหม ใช่ไหม เจอบุรีรัมย์ ฟุตบอลลูกกลมๆนะ มันไม่แน่หรอกนะ ขอให้คนโคราชไปกันเต็มสนาม 25,000 คนนะครับแล้วก็ทีมสวัสดิ์แคท ปีนี้ปรับปรุงทีมเยอะเลยนะฮะ กองหน้า คมมากเลย กองหลังก็แข็งแกร่งนะครับก็ทราบว่าคณะกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นแฟนก็เลยเล่าให้ฟังก็อยากที่จะชวนนะครับไปให้กำลังใจทีมฟุตบอลของจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็กีฬาก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญ ในการสร้างความเข้มแข็ง ให้กับจังหวัดของเรานะครับเหมือนดนตรีอะฮะ ท่านผู้ว่าชัชชาติ ก็ต้องเชิญเด็กๆนะครับโรงเรียนของเราไปแข่งดนตรีที่กรุงเทพฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกัน รักษาสิ่งดีๆเอาไว้ใช้กีฬาใช้ดนตรี นะครับเป็นสื่อทางด้านวัฒนธรรม ในการที่จะเป็นพลังในการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สร้างความรัก สร้างความสามัคคีให้กับพวกเราต่อไปนะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องในโอกาสวันกำนันผู้ใหญ่บ้านขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนะครับ บารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณย่า หลวงพ่อคูณได้โปรดดลบันดาลให้คณะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่น ของอำเภอเมืองและก็ครอบครัว ทุกท่าน นะครับได้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนชาวโคราชตลอดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ